กราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิว งานเลี่ยมพระกรอบทองนะครับ หุ้มผ่าหวายนะครับ ก็จะเป็นเหมือนองค์ที่แล้วนะหุ้มแบบนี้เลย แต่เนื่องจากองค์ที่แล้วเป็นกลมนะครับ องค์นี้ก็กลมครับ แต่เขาจะให้เขาไม่เอาห่วงออกนะครับ ห่วงพับข้างใน สังเกตพออัดพลาสติกใส่เข้าไปมันก็จะไม่กลมแล้วครับ มันจะเป็นทรงหยดน้ำ แล้วมันทำส่งผลต่อการนูนหน้านูนหลังพลาสติกทำให้ดู เป็นแบบ ปูดออกมาแล้วก็ตัดตรงนะครับ ไม่ปูดโค้งนะฮะ เลี่ยมแบบนี้คืออัดพลาสติกแบบนี้คือ แนบที่สุดที่จะทำได้นะครับ แนบกว่านี้จะไม่สวย เอ้ยแนบแบบใหญ่กว่านี้มันก็จะดูเทอะทะนะครับ เขาก็จะพยายาม ทำให้มันเล็กที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ก็จะเป็นออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนห่วงข้างในพับซ้ายพับขวาแล้วแต่ถนัดของลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะฮะ ก็ คร่าวๆประมาณนี้ ส่วนตัวองค์พระนะครับ เป็นเหรียญ น่าจะเป็นเหรียญนะครับ กลมเล็กสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับ วงเล็บเจริญนะครับ วัดเขาบางทรายจังหวัดชลบุรีของเรานี่เองนะฮะ น่าจะเป็นรุ่นบูรณะหอพระพุทธสิหิงค์นะครับ ปกติรุ่นนี้น่าจะเป็นจะมีสาม สามสีนะฮะ สามเนื้อนะครับ เป็นเนื้อทองแดงแล้วก็กระไหลเงินกระไหลทองนะฮะ แต่องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะ หรือเนื้อเงิน เอ้ย น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ยัง ออกแดงๆนะฮะ ชัดเลย ยันของท่านนะฮะ ด้านหลังชัดเลย ราคาเป็นหลักร้อยบาทของเรานี่เองนะฮะ หาเช่ากันได้นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ ผมก็ท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมขึ้นไว้บนคลิปนะฮะ แล้วก็ ภาพนิ่งเดี๋ยวหลังคลิปเลยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
Motion Elements. Motion Elements. Motion Elements.